สวัสดีครับวันนี้เขยภูไทเขาวงนะครับก็พาทุกคนมา ภูทอกนะครับอยู่ที่ บึงกาฬนะครับตอนนี้ก็แวะกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเดิน ทาง ไปที่ภูทอกกันนะครับไปครับ พร้อมแล้ว
เขามีภูทอกน้อยกับภูทอกใหญ่
เห็นแล้วบ่ เห็นภูแล้วบ่
โอ้สูงมากๆ
เห็นภูทอกหรือยังคะ เห็นภูทอกหรือยังคะ โว้ย
ตอนนี้เราก็มาถึงภูทอกแล้วนะครับ นี่นะครับอยู่ด้านหน้าเราเลย
ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาขึ้นภูทอกนะครับ มาชมบรรยากาศด้านบนด้วยกันนะครับ ถึงแล้ว
อาถึงบอกว่ามีโอกาสมาเที่ยวไหมโอกาสหน้ามันก็จะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้แสดงว่าแสดงว่าเขา
ดูช้างดูช้างนี่
โอ้ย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 
ช้าง ช้าง
แสดงว่าเขานี่แหละเดี๋ยว
ช้าง
ซ้ายวางลง
ช้าง
สายว่างครับ
เห็นไหมนี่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  เห็นไหมนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้
พอตอนนั้นมาผมมีแล้วไอ้ไปจอดมันก็ขางอันนี้เลยไง
ช้างอยู่ไหน
ทางไปลานจอดรถ
ช้างอยู่ไหนคะ
มันก็สิจอดตรงนั้นเลยเขาห้องอย่าง เหมือนกับพิพิธภัณฑ์เหมือนมี
อืมครับ
เป็นเจดีย์
ภูทอกข้างหน้าเราเลย
โอ้ยหมดเลยหมด แปร นี่ไงไอ้มาจอดเจดีย์เจดีย์นี่นะมา โยโยโย
ถึงแล้วถึงลานจอดรถแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจอดนี่รถแล้วบอลมันโฮม
จอดรถบน นะครับสวัสดีครับวันนี้เขยภูไทนะครับพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาภูทอกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบรรยากาศแล้วก็ชมวิวด้านบนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ถึงแล้วภูทอก
จะขึ้นไปไหว้นี่ก่อน
นี่นะครับพาครอบครัวทีมงานมา แล้วก็หลานนะครับมาแต่ระยองนะครับก็เลยพามาเที่ยวภูทอก ไปครับ
เออจันผา อายังปลูกอยู่แต่ว่ามันตาย
นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับ นี่เป็น พิพิธภัณฑ์นะครับที่อยู่กลาง น้ำ นี่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำพุด้วย ก่อนขึ้นก็มาเก็บบรรยากาศรอบๆให้ชมก่อนนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับก็ เย็นสบายนะครับ เป็น พิพิธภัณฑ์ที่อยู่กลาง กลางน้ำนี่นี่นะครับเนี่ย ไปครับ ไปขึ้น ชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ ก็ตอนนี้ เดินมาถึงทางขึ้นแล้วนะครับวัดภูทอกนะครับ ทางขึ้นเขานะครับชั้นที่ห้าชั้นที่หก นี่นะครับทางขึ้น เวลาเปิดแปดโมงนะครับจนถึงห้าโมงเย็น นี่นะครับข้อควรปฏิบัติ ตามนี้เลยนะครับ
เราค่อยๆลง
ลืมไปที่พักแถบโน้นชั้นสูง
พระเราอยู่นู้นพ่อ พระ
ครับตอนนี้ถึงชั้นที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับทางขึ้น เราจะขึ้นไป ด้านบนนู้นนะครับ เดินมาได้สักพักเหงื่อก็แตกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านบนกันครับ สู้ๆระหว่างทางนะครับพักเหนื่อยก่อน เพิ่งผ่านชั้น ที่หนึ่ง
ไม่ไหวบอกไหว
กำลังจะขึ้นชั้นที่สองนะครับ เหนื่อยครับไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไปครับไปต่อครับ
ในมันบ่ก้าวสุดขา
ชั้นที่สองแล้วนะครับ แม่บ้านพักเหนื่อย
มันก็เลยเป็นลัง
น่าจะไม่ไหวนะ
ไปต่อครับ
แจ็คหมูมาเฝ้ามาเปียงไว้มันจมแมวหรอก
นี่นะครับชั้นที่สองไปครับไปต่อครับ
เขาให้เวลาเราสี่สิบห้านาที
<laughs> โอ้ยโอ้ย พักกินน้ำก่อนชั้นที่สองแล้ว กำลังจะขึ้นชั้นที่สาม มือสั่นเลย <laughs> ฮ้อน ไปครับไปต่อ ตอนนี้ถึงชั้นที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับ
เราท้องช้าง
ระหว่างชั้นที่สามจะมีทางขึ้นสองทางนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกไปด้านซ้าย โอเคครับไปขึ้นต่อ
ไม่สู้
เอาบสู้ล่ะ
เราจะไม่สู้นะ
โอเคลุย แล้วจะถึงทางขึ้นชั้นสี่แล้ว ด้านหน้าเรานี่นะครับทางขึ้น ชั้นที่สี่ ถ้าใครมาก็เตรียมเป้มาด้วยนะครับใส่น้ำ ใส่น้ำดื่ม น้ำดื่ม ไปครับลุยต่อ ทางขึ้นชั้นสี่ นี่นะครับทางขึ้น เหงื่อแตกเหงื่อแตน แดนวานอนถึงแล้ว คือบ่เห็นจักโตสะ แม่บ้านฮอนครับ ไปครับลุยต่อ ชั้นที่สี่ ศาลาชั้นที่ห้านะครับ นี่นะครับทางขึ้น ไปครับต่อ ขึ้นศาลาชั้นห้านะครับ ไปครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงชั้นที่ห้านะครับ วิวก็ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เราจะไปเดิน ริมริม หน้าผานะครับที่จะเป็น สะพานไม้ไปครับ ตอนนี้ก็ พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูวิวชั้นที่ห้านะครับ นี่นะครับ สูงมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน วัดภูทอกนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นที่ห้านะครับ ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มา รับชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ ตอนนี้แดด ร้อนมากๆนะครับ ถ้าใครมาก็อย่าลืมนำ น้ำนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้ามาด้วย เพราะว่า ระหว่างทางเราต้องพักกินน้ำนะครับ เหนื่อย ไปครับไป ไปต่อกันครับ ไปชมบรรยากาศรอบๆของภูทอกด้วยกันนะครับ ไปครับ นี่นะครับ เราก็จะมาเดิน นี่นะครับจะเป็นสะพานไม้นะครับ ที่อยู่รอบๆภูทอกนะครับ นี่ก็บรรยากาศด้านบนนะครับ ชั้นห้า โอเค ตอนนี้เรามาถึงชั้นที่ห้าแล้ว ด้านบนก็จะเป็นชั้นที่หกนะครับ นู่นสูงมาก ไปครับ ไปต่อ นี่นะครับ ชมทิวทัศน์นะครับ รอบชั้นที่ห้า วิวก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ อากาศ ก็ถือว่าร้อนนะครับ แดด ลมไม่ค่อยมีนะครับ ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นี่จะเป็นทางขึ้นนะครับ คือผมขึ้นอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านนั้นจะร่มไม่แดดเหมือนฝั่งด้านนี้นะครับ โอเค เดินทางกันต่อครับ ไปครับ นี่นะครับ ทางลง ทางลงนะครับ ไปครับ นี่นะครับ สะพานไม้รอบภูเลย แล้วก็มีทางลง นี่นะครับ น่าจะเป็นชั้นที่ที่สี่นะครับ ข้างล่าง ด้านบนชั้นที่ห้า วิว สวยงามมากๆ ตอนนี้เหงื่อท่วมเลยนะครับ เปียก นี่นะครับ วิวครับ แดดร้อน ไปครับ เดินทางต่อ นี่ครับ วิวลังกา นี่นะครับ ถัด ถัดมาจากช่วงตรงนั้นนะครับ นี่ก็เป็นผาเทพนิมิตนะครับ ฝั่งด้านนี้จะไม่มีแดดนะครับ ร่ม อากาศเย็นสบายนะครับ ตรงนี้ แดดไม่มี นี่นะครับทางเดินทางเดินจะเป็นทางเดินไม้นะครับที่อยู่ติดกับริมผานะครับ วู้บรรยากาศ
ไม่ได้สายไฟลูก จับสายไฟไม่ได้
นี่เป็นสายไฟนะครับ อันตรายมากๆนะครับห้ามจับ นี่นะครับ
น้ำก็จะเซาะลงมา
ทางเดินเป็นทางเดินไม้ ก็ ทางที่ดีนะครับให้เดินตามตะปูนะครับ เดินตามตะปู โอเคครับไปไปต่อ
น่ากลัว
ทางเดิน ช่วงตรงนี้นะครับจะแคบนะครับ ก็เดินระมัดระวังหน่อย
เนี่ย ก้มเบิ่งแล้วโคตรเสียวเลยพออยู่เนี่ยแหละผนังผนังหินเนี่ยเนี่ยพื้นเนี่ย
<laughs>
ผนังหน้าผาเสียวแวบเลย
เสียวมากนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ชั้นห้านะครับทางเดินแคบนะครับตรงนี้ ก็ เดินระมัดระวังกันด้วยไปครับไปต่อ เป็นไงน้องพอด เย็นสบายตรงนี้ วันนี้หลานนะครับหลานอายุปีกว่าๆนะครับขึ้นมาด้วยแต่ก็ต้องอุ้มตลอดนะครับเพราะว่าอันตรายอันตรายนะครับ ทางเดินอันตรายนะครับถ้านำเด็กมาก็ เนี่ยครับต้องอุ้มตลอดนะครับ นี่ครับ ไปครับไปต่อ ตรงนี้เป็นสถานที่ผู้ทรงศีลนะครับห้ามส่งเสียงดังนะครับ นี่ไปมาจงรักษาความสงบ โอเค นี่นะครับทางขึ้นชั้นหกนะครับ บันไดแค่เห็นบันไดก็ท้อแล้ว ท้อแต่อย่าถอยนะครับนี่ <laughs> ไป ลุยต่อ จากสมาชิกทั้งหมดนะครับที่ขึ้นมาก็ขอตัวลงก่อนนะครับ สาม แล้วก็อีก สามแล้วก็เด็กหนึ่งนะครับขึ้นต่อไปครับ นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง ชั้นที่หก นี่นะครับ ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ถึงชั้นที่หกแล้วนะครับ นี่ชั้นที่หก เหนื่อย แต่ก็ยังไหวนะครับไปครับไปต่อกัน นี่นะครับชั้นที่หกก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ อยู่ ติดกับผาเลยนะครับแล้วก็ จะเดินเลาะ เดินเลาะริมๆนี้ไปนะครับ โอเคก็จะมีทางขึ้นอีก ทางขึ้นนี้เราจะขึ้นไป น่าจะขึ้นไปชั้นบนสุด นะครับ ไปครับไปต่อ นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงชั้นที่หก แต่ทางเดินเล็กนะครับ ก็ไม่ไปกันนะครับ กลัว นี่นะครับ ทางเดินก็จะ ลัดเลาะ อ้อมภูนี่เลยนะครับ
ถ้าจำบ่ผิดนะมันอ้อมไปแล้วมันอาจจะมีเป็นหน้าผาทางนั้นอีกอันตัวนึงที่ว่าเป็นที่เฮาจุดเหมือนจุดชมวิวได้อีก
อ่าครับ
แต่มันจะเปลี่ยวมากอย่างที่บอก
นี่แต่เราจะขึ้นด้านบนสุดนะครับ ชั้นเจ็ด จุดชมวิวภูวัว
ภูวัวนั่นเป็นประเทศลาวเลย นู่นบอก
ไม่แน่ใจเลย
เป็นประเทศลาวนะภูวัวกับภูลังกา ภูวัวกับภูลังกาเป็นของประเทศลาว วัวเข้ามา
นี่ครับ ด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีคนเดินมานะครับ แต่ด้านบนนี่คือชั้นที่หก ทาง
ตีพาไปดูดิ
ทางมันน่ากลัวนะครับ ผมไม่ไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปก็ไปนะครับ ทางมันเล็ก ชั้นที่หกครับ เดี๋ยวไป ชมบรรยากาศชั้นที่เจ็ดกันเลย นี่นะครับ ขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดแล้ว ชั้นเจ็ดก็จะเป็นป่า สงสัยที่เขาขึ้นไปจะเป็นผาหินด้านหน้าเรียกว่า แต่มันสูง
ไม่มีทางไปอยู่วะไม่มีแล้วเขาไปใกล้ไงวะ
แม่นครับ
ไป อยากรู้ต้องไป
ไปครับไปต่อ เหมือนจะได้ยินเสียงคน <laughs> นี่ครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ด จะเป็นริมผานะครับ จะไม่มีไม้กั้นนะครับ นี่นะครับ ผู้พิชิต ผู้พิชิตกับพวกเรานะครับ สูงมาก ก็จะมีทางเดินไปอีก แม่นบอกมีทางเดินอยู่ โอ้มีทางเดิน นี่นะครับ จะมีทางเดินไปอีกนะครับ ก็เลาะ เดินลัดเลาะไปตาม พื้นทางเดินเลยครับ อันตรายนะครับ ด้านบนครับ อันตรายมาก ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมวิวบรรยากาศด้านบนนะครับ ชั้นที่เจ็ดภูทอกนะครับ ภารกิจสำเร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางลงกันนะครับ ไปครับ ไปครับ เดินทางลงจากชั้นเจ็ดไปชั้นที่หกกันนะครับ ทางชันมากนะครับ ตรงนี้ ก็ระมัดระวังกันด้วย โอเคไปครับ ก็คิดว่าจะไม่ มาทางนี้นะครับ นี่เป็นชั้นที่หกนะครับ แต่ก็ได้มากันแล้วนะครับ ก็ โอเคครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เขยภูไทนะครับ พาเพื่อนๆมาชมวิว บรรยากาศอยู่ที่วัดภูทอกนะครับ นี่นะครับ สูงมากๆนะครับ นี่ก็ใจวิววิวอยู่นะครับ นี่ครับทางเดิน โอเคไปครับไปต่อ
ประมาณนี้แหละว่าชมวิวแล้วก็ชมได้แค่นี้
นี่นะครับทางที่เราเดินมา ช่วงตรงนี้จะแคบนะครับแคบแคบแคบ แต่ช่วงตรงนี้ก็ก็ยังถือว่าแคบอยู่ทางเดินนะครับ ถ้า ทางที่ดีนะครับต้องเดินตามขื่อไม้นี่นะครับตรงที่มีตะปูนะครับถ้าเหยียบตรงนี้มันจะ ยุบยวบหน่อย นี่นะครับเขยภูไทจะไปอย่างนี้นะครับ เดินตามช่องนี้ครับไปครับเดินทางต่อ ระวังสะพานลื่นนะครับไปครับ ทางเดินก็แคบลงแคบลงนะครับต้องย่อตัวลงหน่อย แต่ก็พอเดินได้ ชั้นที่หกไป
ต่อไปมันจะลำบากแล้วก็หน้าฝนเนี่ย ตรงนี้อ่ะมันจะผุพังเนี่ยอันตรายมันจะถล่ม อันตราย
เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันครับ เพราะว่าทางขึ้นมาเมื่อกี้เรา เอ่อไม่ได้แวะชั้นที่น่าจะเป็นชั้นที่สี่นะครับ แต่ตรงที่เราเดินตรงนี้เป็นชั้นที่หกโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวจะไปเอ่อ ตรงนู้นนะครับศาลาที่อยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคไปกันครับ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่หกสะพานนะครับสะพานชั้นที่หกนะครับนี่
ทางเดินก็จะเสียวมากฝั่งนี้จะเสียวมาก
ขนคิงลุกเลยครับ
ระวังนะอย่าไปใกล้ไหล
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่เขยภูไทมานะครับวันนี้ก็มากับพี่ชายนะครับแล้วก็ ญาตินะครับมาจากระยองนะครับ
นั่นของกุฏิพระอาจารย์จวน
นี่ อ๋อนี่เหรอครับ
อ่ากุฏิพระอาจารย์จวน
นี่นะครับกุฏิพระอาจารย์จวนนะครับเดี๋ยว
ที่ภาวนา
เราจะ ไปตรงนี้กันนะครับ โอเคครับเดินทางกันต่อนะครับ ไปครับ
กุฏิพระอาจารย์จวน
จุดชมวิวภูทอกใหญ่นะครับ อยู่ด้านหน้าเราอีกอยู่ด้านหน้าเรานะครับภูทอกใหญ่ไปครับนี่ นี่นะครับ อ๋อเนี่ยภูทอกตรงนั้นก็มีตรงนั้นก็ต้องมีทางขึ้นนะมี
อันนี้ โบมีเขาโบเห็น
เนี่ยคือมีศาลาอะไรเนี่ยข้างบนนะ
อาจจะมีแค่เขาไปสร้างไว้ซื่อแต่ว่าโบมีบันไดรอบขึ้นในนี่ไง
อืม
แต่ว่าอาจจะมีทางแต่ว่ามันเสียวอะ นั่นภูทอกภูทอกน้อย
นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตรงนี้กันนะครับ อันตรายนะครับถ้า
อืมอันตรายโบมี
มาทางนี้อันตรายนะครับ
มีรั้วโบมีขอบอันตราย
นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นทางเข้ากุฏิพระอาจารย์จวนนะครับ
ภาวนา
ไปครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นครบทุกชั้นแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นจุด สุดท้ายที่เราจะแวะนะครับก่อนลง กุฏิพระอาจารย์จวนนะครับ ไปครับ นี่นะครับทางข้ามไปกุฏิ ไป นี่นะครับทางที่เราข้ามมานะครับ ไม้ สี่ต้น ค้ำแล้วก็มีไม้คานพาด สะพานนะครับ โอเคครับไป
เดี๋ยวเราจะเดินชั้นห้า ขึ้นชั้นหกโอเคค่ะ
นี่นะครับตอนนี้เราก็มาถึง ตรงที่เรา ข้ามสะพานมาเมื่อกี้นี้ครับเป็นที่นั่งสมาธิภาวนาของพระอาจารย์จวนนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ
สาธุสาธุสาธุสว่างสวัย สว่างสวัยโชติช่วงชัชวาล
นี่ครับทำบุญไหว้พระเรียบร้อย
อาพยายามถวายค่าไฟเพราะไอเกิดว่าจะได้สว่างสวัย โชติช่วงชัชวาลนี่แหละคือกุฏิพระอาจารย์จวนนะครับที่นั่งน่าจะเป็นที่นั่งภาวนา
นี่นะครับ ที่นั่งสมาธิ
ของพระอาจารย์จวน
นั่งภาวนาของพระอาจารย์จวนนะครับ
แต่อาจารย์ว่าเนี่ยเป็นชั้นสี่ว่าที่ว่าจะเป็นหน้าผาเลยที่พระอาจารย์จวนแต่ตอนนี้เขาน่าจะสร้างเป็นรูปปั้นที่ท่านนั่งภาวนา
ครับ
เป็นหน้าผา ใส่ไปตามจิตศรัทธานะมุ้ย
ตอนนี้ก็ ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางลงกันนะครับเมื่อกี้นี้ก็แวะไหว้ พระอาจารย์จวนนะครับอยู่ตรงนี้ ด้านเราก็ด้านหลังก็จะเป็นภูทอก ไปครับ เดินทางลงกัน ด้านบน ด้านบนเราก็จะเป็นสะพานสะพานไม้นะครับ สะพานไม้ชั้นที่หก สูงมากๆนะครับไปครับ ตอนนี้ก็จะเดินทาง ลงไปด้านล่างนะครับเพราะว่า เราก็แวะเกือบทุกที่ แวะทุกที่แล้วไม่เกือบ โอเคครับ
มุมภาวนาตลอดเป็นของพระอาจารย์จวน
นี่นะครับนี่ก็เป็นที่นั่งสมาธิ
มุมมุมที่นั่งสมาธิภาวนา
ที่นั่งภาวนานะครับของพระอาจารย์จวนนะครับนี่ครับ ก็หันหน้าออกไป ด้านนี้เลย ริมผาเลยนะครับตรงนี้ ทางเดินเล็กนะครับ
ขาดสมาธิคือว่าขาดสมาธิง่วงนอนคือตกเลยอ่ะ
นี่
บังคับตัวเองให้กลัวคือให้มีสติตลอดนะคือถ้าหลับก็คือล่วงเลย
นี่นะครับ สูงมากๆ
คือล่วงมาหาเลย
ไปครับ เดินทางต่อ เดินทางกันต่อ
ก็หนึ่งไหล
ระหว่างระหว่างทางที่เราลงนะครับเนี่ยก็ก็จะมี
เหนื่อยชมวิวได้แบบว่า
น่าจะเป็นกุฏิของ
สถานใจเลยอ่ะนี่อะไร
พระสงฆ์นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ เขยภูไทเขาวงด้วยนะครับ เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวไหนหรือไป กางเต็นท์ แคมปิ้งที่ไหนก็ จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นด้านล่างของสะพานนะครับ ที่อยู่ริม ผาภูทอกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็มั่นคงแน่นหนานะครับ ทางเดิน